ก็จะเป็น สมาชิกของเซตของจำนวนจริง เราจะได้ว่า ทุกๆค่า x ที่เป็นสมาชิกของจำนวนจริง x กำลังสองบวก1ก็เป็นจำนวนจริงด้วย นั่นก็หมายความว่า x ของเราสามารถที่จะเป็นจำนวนจริงใดๆได้ทั้งหมด ทำให้โดเมนของฟังก์ชัน g ก็คือเซตของจำนวนจริง และสิ่งที่เกิดค่า y ขึ้นมาล่ะ y ตัวนี้ เกิดจาก x กำลังสองบวก1ทุกๆ x ที่เป็นจำนวนจริงนั้น เราจะได้ว่า x กำลังสองมีค่า มากกว่าเท่ากับ0เสมอ นำบวก1นำ1บวกทั้งสองข้าง ได้ x กำลังสอง บวก1มากกว่าเท่ากับ0บวก1 x กำลังสองบวก1คืออะไรก็คือค่า y ที่เกิดขึ้น y ก็จะมากกว่าเท่ากับ1 y ที่เกิดขึ้นทั้งหมด จะมากกว่า1 y ทั้งหมด เราสร้างมาเป็นเซตของค่า y ทั้งหมด ก็คือ จะหมายถึง range ของ ฟังก์ชัน g ฟังก์ชัน g คือ x กำลังสองบวก1ซึ่งมีค่ามากกว่า1เสมอ ดังนั้น range ของ g ก็คือช่วงตั้งแต่1ถึง infinity นะคะอันนี้ก็เป็นการ พิจารณา ค่าของฟังก์ชัน ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ได้ค่า range ออกมา คราวนี้เราก็มาดูอีกสักหนึ่งตัว อีกสักหนึ่งตัวก็เช่น เราจะหาโดเมน ของฟังก์ชัน h และ range ของฟังก์ชัน h เมื่อฟังก์ชัน h กำหนดด้วย รากที่2ของ x กำลังสองลบ1 อันนี้ก็เช่นเดียวกัน เรากำหนดให้ y เป็นค่าของฟังก์ชัน h ที่ x แล้ว y ก็คือรากที่2ของ x กำลังสองลบ1เมื่อฟังก์ชัน h นิยามในรูปรากที่2เราก็ใช้สมบัติของรากที่2ของจำนวนจริง รากที่2ของจำนวนจริง a จะมีค่าเป็นจำนวนจริง เมื่อ a มากกว่าหรือเท่ากับ 0 a มากกว่าเท่ากับ 0 a คือตัวภายใน รากที่2ตัวภายในรากที่2ของเราคือ x กำลังสองลบ1เพราะฉะนั้นมันจะบอกค่า x ขึ้นมาได้ x นี้ จะต้องเป็นสมาชิกของจำนวนจริง เพราะเราศึกษาฟังก์ชันของค่าจริงของจำนวนจริง เพราะฉะนั้นโดเมนจะต้อง เป็นเซต ที่มีสมาชิกเป็นจำนวนจริง แต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเหมือนเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ เพราะการกำหนดหรือการนิยามของฟังก์ชันแตกต่างกัน x กำลังสองลบ1จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เมื่ออยู่ในรูปของกำลังสองเราก็จะใช้ ผลคูณของจำนวนสองจำนวน ที่จะมีค่ามากกว่า0 x กำลังสองลบ1แยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ1คูณกับ x บวก1จำนวนสองจำนวนคูณกันมากกว่า0ก็ต่อเมื่อ a มากกว่า0 b มากกว่า0หรือ a น้อยกว่า0กับ b น้อยกว่า0เป็นบวกทั้งคู่หรือเป็นลบทั้งคู่ แต่ว่า เรา จะสร้างเป็นตาราง เพื่อพิจารณาขอบเขตของตัว x จากจำนวนจริงทั้งหมด เพราะเราบอกว่า x เป็นสมาชิกของ R เซตเป็นสมาชิกของ R นั้นก็แสดงว่า x ของเรา มีค่าอยู่ได้ตั้งแต่ลบ infinite ถึงบวก infinite แต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด จะเป็นเพียงแค่ x ที่ทำให้ x กำลังสองลบ1มากกว่า0คือเป็นบวกเท่านั้น x กำลังสองลบ1เท่ากับ0แยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ1คูณ x บวก1เท่ากับ0 x จะเท่ากับ0ในกรณีที่ x เป็น1และลบ1เราก็นำลบ1กับ1ใส่เข้าไปในเส้นจำนวน ซึ่ง จะแบ่งเส้นจำนวนออกเป็น3ช่วง คือลบ infinite ถึงลบ1 x เป็นลบ1 x เป็นลบ1ถึง1 x เป็น1และ x อยู่ในช่วง1ถึง infinity นี่คือค่า x ที่จะเป็นไปได้ เรามาดูเครื่องหมายของ x ลบ1เครื่องหมายของ x บวก1ที่มากกว่า0หรือน้อยกว่า0มากกว่า0คือเป็นบวกน้อยกว่า0คือเป็นลบ และนำ x บวก1นำเครื่องหมายหรือนำค่าของมันมาคูณกับ x บวก1นะคะ เราหยิบตัวเลข x ที่อยู่ในช่วงลบ infinite ถึงลบ1เช่นลบ3ลบ2ลบ 1.5 ลบ 1.8 นำค่า x ที่น้อยกว่าลบ1มาแทนใน x บวก1ลบ5ลบ4ลบ3ลบ2นำลบมาแทน ก็จะได้ลบ นำลบ5ลบ4ลบ3ลบ2มาแทนที่ x ที่นี่ จะได้ค่าเป็นลบทั้งหมด ผลคูณของ x ลบ1กับ x บวก1เมื่อ x อยู่ในช่วงลบ infinity ถึงลบ1ก็จะมีค่าเป็นบวก บวกคืออะไร บวกก็คือมากกว่า0เห็นไหมคะว่าเมื่อ x อยู่ในช่วงลบ infinity ถึงลบ1 x ลบ1คูณ x บวก1ได้0ได้บวกนะคะ เมื่อ x เป็นลบ1 x ลบ1 x เป็นลบ1ลบ1ลบ1ได้ลบ2เมื่อ x เป็นลบ1ลบ1บวก1เป็น0ผลคูณก็คือ0เท่ากับ0ก็เกิดในนี้แล้ว เพราะฉะนั้น x ของเรา ก็จะอยู่ในช่วง ลบ infinity ถึงลบ1มันเท่ากับ0ด้วยนั่นก็แสดงว่า x มีค่าเป็นลบ1ได้ด้วย เราก็ใส่เครื่องหมายปีกกาปิด คราวนี้ x อยู่ในช่วงลบ1ถึง0หยิบมาสัก1ตัวก็ได้ นะคะ เช่นอะไรง่ายที่สุดคือ x เป็น0เมื่อ x เป็น0 x ลบ1เป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นลบ x บวก1 x เป็น0ได้บวก1ก็ได้บวก x ลบ1ได้ลบเมื่อ x อยู่ในช่วงลบ1ถึง1แต่เมื่อ x อยู่ในช่วงลบ1ถึง1 x บวก1เป็นบวกก็จะได้ เป็นค่าลบ ลบคือน้อยกว่า0เพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้ในกรณีนี้ เพราะเราจะต้องการค่า x ที่ทำให้ x กำลังสองลบ1หรือ x บวก1คูณ x ลบ1นั้นมีค่ามากกว่า0คือเป็นบวกเท่านั้นเพราะฉะนั้นลบตัวนี้ใช้ไม่ได้ เมื่อ x เป็น1 x ลบ1ได้0 x เป็น1 x บวก1ก็ได้2คูณกันได้0เพราะฉะนั้นเป็น0ใช้ได้แล้วยูเนียนกับ x เป็น1ลบบวก1ถึง บวก infinity เช่น2 3 4นำ2 3 4แทนไปที่ x ตัวนี้ x ลบ1เป็นค่าบวกหรือค่าลบ x เป็น2 2ลบ1เป็นบวก x เป็น3 3ลบ1เป็นบวก2ได้บวก x บวก1 x เป็น2บวก1ได้3ก็เป็นบวก บวกคูณบวกได้บวกก็คือมากกว่า0ดังนั้น x จึงอยู่ในช่วง1ถึง infinity ด้วยเช่นเดียวกัน และรวมกับ1ด้วย เราก็จะได้ โดเมน ดังนั้นโดเมน ของฟังก์ชัน h ก็คือช่วงลบ infinity ถึงลบ1 union กับ1ถึง infinity อันนี้คือโดเมน ส่วน range นะคะ range นั้นพิจารณา ค่า y ที่เกิดขึ้น เราบอกว่า ทุกๆ x ที่เป็นสมาชิกของจำนวนจริง x กำลังสองลบ1จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0 x กำลังสองลบ1มากกว่าเท่ากับ0แล้วรากที่2ของ x กำลังสองลบ1ก็มากกว่าเท่ากับ0ด้วย รากที่2ของ x กำลังสองคือค่าอะไร คือค่าของ y ค่าของ y นั้นมากกว่า0เพราะฉะนั้น range ของฟังก์ชัน h ก็คือ0ถึง infinity นะคะ อันนี้ก็เป็นการหา โดเมนและ range ของฟังก์ชัน ทบทวน ต่อไปในวันนี้นะคะ เราก็จะดูเรื่อง ฟังก์ชัน ผกผัน ฟังก์ชันผกผันนี้ เกิดขึ้นจากอะไร ถ้าเรากำหนดฟังก์ชัน f คือ 1 1 2 3 5 4 ฟังก์ชัน g เป็นฟังก์ชันด้วย แต่เป็นฟังก์ชัน 1 2 3 2 5 4 f มีสมาชิกตัวหน้าต่างกันหมด f ก็เป็นฟังก์ชัน g มีสมาชิกตัวหน้าต่างกันหมด เพราะฉะนั้น g ก็เป็นฟังก์ชัน แต่ฟังก์ชัน f แตกต่างจากฟังก์ชัน g อย่างไร เรามาดูชนิดของฟังก์ชัน ซึ่งครูเน้นที่ฟังก์ชัน1ต่อ1